โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้เรามีตัวที่จะรีวิวนะครับผมนั่นก็คือ เจ้านกเพอร์ตาโดรัตโทนั่นเองนะผมว้าว ดีเลยครับผม โอ้โห ดูต้องบอกว่ามันเป็นนกที่ตัวใหญ่มากนะผมและปากคือใหญ่มากครับผมไอ้ตรงนั้นเหมือนฟันไหมแต่จริงๆพี่รู้สึกว่าเหมือนจะรีวิวไปหรือยังก็ไม่แน่ใจครับผมทุกคนมาวันนี้ครับผมมีแพ็คที่เกี่ยวกับนกครับผมทำไมถึงรีวิวนกเพราะว่าวันนี้แพ็คนี้มันบังคับให้ใช้นกถึงสามตัวด้วยกันนะผมนั่นก็คือแพ็คคาโปชูคัสนั่นเองนะผมว้าว นี่เลยครับผม ผู้เล่นใหม่ควรจะเก็บนะผมมันจะได้ปลดล็อกเนาะทุกคนมาใช้นกสามตัวไปจัดครับผม โอ้โหเป็นไงอ่ะเน้นๆครับผมคือต้องบอกว่าแพ็คมันมันน่าท้าทายครับผมสำหรับพี่คือมันให้ใช้ตัวแพ้ธาตุ แล้วมันต้องไปสู้กับตัวชนะธาตุครับผมโอ้โห มันน่าจะตึงครับผมมันน่าจะตึงก็เลยจัดซะหน่อยฮะ ตึงเลยว่ะ แต่เดี๋ยวนะ เวลาเราโดน drop damage อ่ะมันจะเหลือครึ่งหนึ่งของ damage ของตัวที่เราใช้นะครับผมคือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าแพ้ธาตุต้องระวังด้วยครับผมไปจัดครับผม ถือว่ามาเล่นเอาแบบว่าความตึงครับผม โอ้ยเราอะลดครึ่งหนึ่งแต่มันน่ะเพิ่มประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม damage ก็คือได้ความท้าทายแน่นอนครับผมสำหรับแพ็คนี้แต่ว่าผู้เล่นใหม่น่าจะไม่โหดขนาดนี้ครับผมที่จะเจอแพ็คแบบ พี่ว่าไม่น่าจะเจอตัวโหดขนาดนี้มั้งหรืออาจจะเจอตัวโหดนะครับผมแต่โหดในระดับแบบเออผู้เล่นใหม่ก็มีตัวประมาณไหนมันก็ตัวประมาณนั้นมาครับผม โอเค เดี๋ยว <laughs> พี่ว่าพี่ต้องดูดีๆก่อนว่ะเดี๋ยวลืมแต้มอีกว่ะเดี๋ยวลงแต้มครับผม แล้วมันไม่ตีเลยอ่ะโอ้โห เล่นยากแล้วครับผมโอ้โหอีกการสอง อย่าตีนะเว้ยถ้ายังไม่ตีก็อย่าพึ่งโอ้โหเรียบร้อย อะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ยังดีมีแต้มครับผมมา โอ้โห เดี๋ยว เจ้านกหัวงอน เก็บไปได้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลือดเยอะครับผม ต้องรอก่อนแต่ damage มันน่าจะสะดุ้งมาประมาณพันหนึ่ง เก็บได้ตัวหนึ่งก่อนครับผมไปนอนบับเรียบร้อย เอาละผมสะดุ้งมาอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะเอ้ยไม่ถึงว่ะ ใช่ป่ะวะเกี่ยวเขาเลิกเก็บกี่เปอร์เซ็นต์วะ <laughs> แล้วมันไม่ตีแบบนี้อีกแล้วครับผมทุกคนโอ้โห โอ้โหการสี่ครับผม เอาล่ะครับผมตีสี่มาดีเพื่อนแน่จริงตีสี่โอ้โหไม่ตีครับผมยังไม่แน่พอ คือตัวเดียวอะถ้าเราเหลือตัวเดียวเราจะเก็บสองมันยากครับผมเพราะเราแพ้ธาตุอยู่แล้วนะ โหยมันการสี่แบบรัวๆเลยครับผม สี่มาเพื่อน โอเคสี่ครับผมโอ้โหสวยงามครับผม เอาละฮะตัวนี้ไปแน่นอนครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับผมเหลือหนึ่งต่อหนึ่ง ช่วงนี้พี่อาจจะเสียงแหบหน่อยครับผมเพราะว่ายังไม่หายดีเท่าไหร่ครับผมปึ๊บโอเคเรียบร้อย เอาละครับผม โห damage พันสี่โอ้โห โอ้โห damage พันสี่ปึ๊บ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  เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกพ่อมาแล้วผมเจ้านกหัวขวาน เอาละ บอกเลยว่า ไปนอน บอกเลยว่าไปนอนปึ๊บไป ปึ๊บบับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามอะ โอ้โห ตึงนะด้วยถือว่าตึงครับผม เอารอบนี้ทำไมมันให้ใช้สองตัวสองตัวครับผมโอ้โหสองต่อหนึ่งไง โอ้ โอ้ โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห damage พันสี่แล้วเวลามันจะสะดุ้งนี่มันไม่ไปสองพันเลยเหรอโอ้โห ไม่มีตัวไหนที่รับ damage นั้นได้เท่าดาเปจโลครับผมไม่มีตัวไหนแล้วฮะใน deck พี่ เออ ขนาดม่วงวิบวับแต่ม่วงวิบวับมันเป็นร่างแรกอยู่ไงเดี๋ยวให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้นก่อนครับผมแต่มันไม่ลดราคาแล้วดีเลยซื้อไม่ได้ไปจัดครับผม คือตอนเนี้ยดีเอพี่เก็บไว้เรื่อยๆครับผมคือรอช่วงมันลดราคามันจะมีช่วงลดราคานะเราแบบใช้ดีเอซื้อมันจะถูกมากครับผมอย่าไปซื้อตอนราคาเต็มนะเสียดายตังค์ครับผมเสียดายดีเอ สองมา โหแล้ว damage สองพัน โอ้โห เฮ้ย พี่ว่าดาเปจโลเนี่ยยังไงก็ต้องเอาเอาชาร์จไว้เยอะก่อนครับผม ยังไงม่วงวิบวับเราก็น่าจะตบเข้าถ้ามีแต้มโอ้โหดีมันตีมันตีหนึ่งครับผมเก็บไว้ใช่ไหม ยังไงพี่ก็ต้องเอามาแทงว่ะม่วงวิบวับมัน มันไม่ได้ครับผม แต่ทำไมพี่ไม่เอาม่วงวิบวับขึ้นก่อนเพราะว่าถ้ามาเดินแรกคือมันจะตีตายเลยครับผมเอามาเปลี่ยนตัวแบบนี้ดีกว่า เอาแล้วตีสามด้วยโอ้โห เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกพ่อ มาแล้วครับผมดาเปจโล ไม่เหลือครับผมบอกเลยทาเปจาโลโอ้โห damage ขนาดลดทอนแล้วเองก็ไม่รอดเพื่อนเองก็ไม่รอดไปปึ๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้สวยงามฮะ โอ้โห รอบนี้สบายเลยครับผมให้เอาทิ้งทวนไว้เนาะแล้วให้บวกไปเลยมารอบสามอะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแล้วรอบนี้คือเราต้องรีวิวไง โอ้โหมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยมันจะโอ้โหอย่าว่ามันจะรอดหรือเปล่าปามี่มันจะรอดไหมแค่นั้นแหละมาจัดครับผม โอ้โหน่าจะตึงจริงๆนะ แต่รอบนี้เรามีเมเมเทียมาแบกรอบนี้เรามีเมเทียมาแบกครับผม แต่นั่นแหละเราต้องเอาเด็กมารีวิวด้วยไงตัวเด็กโอ้โห สอง โอ้โหเอาละสวยงามครับผมโอ้โหแบบนี้พี่ยังชอบเลย พี่ยังชอบเลยบวกมาบวกมาเลยครับผม แต่ว่ารอบรอบนี้เรารับหนึ่งแต้มไม่ได้แล้วโอเคมันก็ยังสองอยู่โอเคสวยงามมากเพื่อนมาเราจะกันเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะมีแต้มชาร์จให้เมเทียเก็บ แต่ประเด็นเมเทีย เมเทียตัวเดียวจะแบกได้เหรอวะ เพราะว่าเจ้าปากใหญ่ตัวท้ายอะมันจะไปเก็บเขาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละเออ <laughs> โอเคสวยงามหูย เอ ไอ รอบนี้คือบวกยับยับครับผมรอบท้าย นั่นน่ะดิเราโอ้โหเราแพ้ธาตุเขาไงเราแพ้ธาตุ damage เราน้อยด้วยไง เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีสุดๆทำดีจะจัดแล้วลูกมาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว ลงสนามเองไปก่อนเลยไอ้เจ้าหัวมิงหัวมิงคุง ตัวแรกแล้วตัวสองส่งมาเรื่อยๆไม่น่าจะมีปัญหาครับผมหัวมิงคุงน่าจะเก็บได้สองตัวปึ๊บปึ๊บ บับเรียบร้อย เมเทียโฟดอนนี่ damage โอ้นี่ขนาดลดทอนแล้วนะเหลือเกินจริงๆครับผม เอาสิเฮ้ยมันตียัดอย่างเดียวเลยโอ้โหมันตียัดอย่างเดียวเลยครับผมอย่างสวยฮะ เดี๋ยวนะตัวท้าย ตัวท้ายพี่ว่าตีไม่ถึงว่าถึงจะมีแต้มแปดเราต้องช่วยนะเนี่ยต้องให้เมเทียโฟดอนอยู่ช่วยครับผม เพราะว่าถ้าที่พี่ทิ้งทวนไปเลยเนี่ย ไอ้เจ้าป่าใหญ่ตีไม่เข้าจากที่คำนวณนะตีไม่เข้าแน่นอนครับผม โห damage มันกระจึงหลึงอ่ะ เอาละผมไปก่อนหัวเม่งคุงบับเรียบร้อย เอาล่ะตัวนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอยากให้ เอ ไอ เป็นแบบนี้ทุกรอบเหลือเกินครับผมโอ้โหรอบนี้เขาตีแบบตลอดเลยเดี๋ยวพี่จะตีลดเลือดมันไปแล้วกันครับผมนี่เหลือส่งให้เจ้าปากใหญ่ไปเพราะวันนี้เราต้องรีวิวครับผมปึ๊บปึ๊บ บับโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าเมเทียเก็บสามก็ได้นะผมเมเทียเป็นพระเอกไปแล้วครับผมแต่ต้องเสียสละให้น้องครับผมเสียสละให้น้องไปลูกปึ๊บ บับโอ้โหไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีสดๆมาแล้วครับผม เจ้าปากใหญ่โอ้ยถ้าไม่มีเองมารีวิวนะพี่เมเทียนี่คือพระเอกเลยนะพระเอกของวันนี้เลยนะเฮ้ย <laughs> เป็นตัวเบด้าที่เก็บสามได้ครับผมทุกคนโอ้โหแล้วดูเจ้าเจ้าปากใหญ่ตัวใหญ่มากครับผมตัวใหญ่กว่าไอ้นั่นอีกเหรอ โอ้ถามจริงไปเลยลูกพ่อ ส่งมันไปฟึบ มาแล้วผมบินวนนะบินวกบินวนบับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม แม่เฉิดฉาย โอเคครับผมมาแล้วครับแม็กคาโปจูคาร์ดผู้เล่นใหม่ใครยังไม่ได้ปลดล็อกต้องจัดแล้วครับผมมา โอ้โหแค่ ดี เอ็น เอ ก็คุ้มแล้วครับผมแม่โอ้โหคาโปจูคาร์ดแต่ของพี่แม็กไปแล้วนะผมคาโปจูคาร์ดเนี่ย เป็นตัวฟิลของเจ้ากอกโก้หรือว่าออตาโปวะจำไม่ได้ <laughs> นี่ครับผมปลดล็อกแล้วครับผมอย่าลืมเก็บกันด้วยนะครับแพ็ค World Event ครับผมอันนี้เป็นของปี สองพันสิบแปด โอ้โหใครยังไม่ได้รับรีบเลยครับผมเดี๋ยวมันจะหายไปนะถ้าไม่รับอ่ะโหแล้วดูตัวดิ Legendary ระดับสองระดับสาม โว้วมีแต่ตัวดีๆเฮ้ย Legend ระดับหนึ่งก็มีและยัน super rare แต่ super rare มีตัวเดียวครับผม คือต้องบอกว่าใครได้อะไรครับผมมันต้องคอมเมนต์ลงบอกกันแล้วครับผมแต่ของพี่ขอ legend ระดับสามแล้วกันวันนี้ <laughs> ตุกเกลือทุกรอบเลยปกติแล้วอะ ขอให้ได้แล้วกันแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ครับผมมาเรามาลุ้นกันครับผมโอ้ยแพ็คปีสองพันสิบแปดใครได้อะไรครับผมคอมเมนต์นะของพี่จริงๆพี่อยากได้ก็หลายตัวอยู่ตัวไหนก็ได้เลยจริงๆ legendary ระดับสามอะระดับสองก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บในทัวร์นาเมนต์แล้วกันเนาะมาจัดครับผม เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่พี่ไม่เกลือครับผมทุกคนโอ้โหบาลีโอนิก ว้าว คือตัวไหนก็ได้แหละจริงๆแล้วว่าโอ้โหขอแค่เป็น legend ระดับสามแล้วคือพี่ได้แล้วด้วยครับผมเฮ้ยคือมันโชคดีจริงๆว่ะไอ้ชายคนนี้เฮ้ยวันนี้แสดงว่ามาดีครับผมโอ้โห มันต้องแบบนี้ดิเว้ยเพื่อน <laughs> โถ่เอ้ยจิ๋หายปามี่ทำอะไรของมันวะเนี่ยพี่ตัดต่อจนจะเสร็จแล้วครับผมเพิ่งนึกได้ไปดู playlist โอ้โหแม่เมยเคยรีวิวมาแล้วเจ้านกโอ้โหเจ้านกปากใหญ่เอ้ยโอ้โหแล้วแบ็คคือมันตึงด้วยไงแล้วต้องใช้นกเราก็เลยโอ้โหจับมารีวิวเฉยเอาละครับผมทุกคนวันนี้ขอตี PVP แก้เขินให้ละกันครับผมมาจะจัดให้แบบตึงๆเลยครับผมเอาแบบตัวโหดๆตึงๆกันไปเลยฮะ เอาพี่ Indoraptor ไปด้วยเลยครับผมวันนี้ปกติพี่ไม่ใช้นะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่จะเอาไว้เป็นตัวกองกำลังหลักเพื่อไปตีแพ็คอื่นใช่ไหมแต่วันนี้ครับผม PVP ต้องจัดแล้วครับผมไม่ได้ฮะคือพี่ขอไม่ลบแล้วกันนะคลิปนั้นคือพี่เล่นก็ตึงอยู่ครับผม เราสาวตัวที่แพ้ธาตุไปไปตีกับตัวชนะธาตุได้แล้วอ่ะจนชนะแล้วอ่ะจะลบมันก็ยังไงอยู่ครับผม เออมันก็ตึงมันก็หนุกดีนะผมตอนที่พี่เล่นน่ะ ขอลงไปแล้วกันนะแต่เอาอันนี้ไปแบบ เขาเรียกอะไรเป็นการร่วมคลิปเป็นการร่วมคลิปครับผมทุกคนเออ <laughs> โอ้โหทุกคนมาน่าจะเจอกับตัว Indoraptor เหมือนกัน น่าจะเจอตัวเหมือนกันครับผมเพราะไม่มีตัวไหนโหดกว่า Indoraptor แล้วนะครับผมถ้าเอาค่าพลังแบบ balance อ่ะนะ โอ้โห พอดี เอาละครับผมทุกคนโอ้โหตัวพอดีกันเลยครับผมพี่โตก็เท่าพลังไอตัวเต่ากระดองนั่นแหละ แล้วก็ล็อกไว้ครับผมแล้วเฮ้ย มีการ random ด้วยลืมดู โอ้โหจับเฟิลอีก อย่าโอ้โหมันเอาเซอร์ไวไปด้วยโอ้โห เอาจับเฟิลอีกรอบเซอร์ไวกลับมาพ่อกลับมาเถอะ เรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วพี่โตเปิด berserk ไปแล้วโอ้โห เอาละครับผมทุกคนหุยดูเดือดมากถ้าเซอร์ไวไปอยู่ฝั่งนู้นโอกาสแพ้พี่เยอะมากครับผมแต่เซอร์ไวกลับมานี่ก็ พี่ถือว่าพี่ชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจริงๆนะดูจากคำนวณเฉยๆครับผมคิดว่าชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะน่าจะลืมแต้มแล้วก็พลาดครับผม <laughs> โอ้โหก็ตีแบบลองเชิงมาครับผมเอาละ เดี๋ยวนะ จะว่าตึงไหมมันค่าพลังพอกันครับผมคือพอปกติอย่างที่บอกพี่ไม่เคยเอาพี่ Indoraptor มานะไม่เคยเอามาตี PVP ครับผมเพราะว่ามันจะเหนื่อย มันจะต้องใช้กับแพ็คอื่นไง โอ้ยแล้วก็ตบมาแบบ พอดีด้วย เอาละครับผมสาม แต่เขามี Indoraptor gen สองถึงสองตัวเลยนะ และสองตัวนี้คือเลือดเป็นหมื่นนะ Indoraptor gen สองเนี่ยร่างสามทั้งคู่ด้วยครับผมเขาเตรียมจะขึ้นร่าง max แล้วครับผมโอ้โห เหมือนจะรอแค่เนื้อฮะตอนนี้ <laughs> เหมือนจะรอแค่เนื้อเลยครับผม เอาละ อย่างน้อยเราทิ้งทวนไปแล้วขอขอเขาอย่าเพิ่งตีได้ไหม ขอให้พี่โตได้อยู่อีก turn ได้ไหมอุตส่าห์ใช้ Berserk ไม่ได้อยู่แล้วครับผมพี่โตโอ้โหแทงตั้งแต่ร่างแรกจนร่างไฮบริด <laughs> ขอโทษเพราะขอโทษ มาแล้วครับผมพี่ Indoraptor gen สอง เอาแล้วฮิวอะไรฮิวอะไรเลือดไม่ลดไม่ใช่เหรอเราอะบล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวครับผม เขาไม่สามารถเอาเจ้าเต่ากระดองที่เลือดน้อยๆขึ้นมาแทงได้ครับผม เพราะฉะนั้นเราเก็บ main หลักเข้าไปก่อนเลยฮะ Indoraptor gen สอง ยังไงตัวที่สองก็ เขามีสองตัวต้องระวังครับผมไปนอน แต่ยังไงเรามี survive ครับผม Indoraptor ร่างแรก ไม่น่าจะมีปัญหาครับผม สี่มา ขอสี่เน้นๆเถอะเพื่อน สี่มา ปึ๊บ เอาตีสามแต่ก็สวยหูยังดีครับผมยังดีที่ตีสาม เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะรอดครับผม อีกตัวเต่ากระดองก็สู้พี่ Indoraptor gen หนึ่งไม่ได้ครับผมมีการ์ด survive อยู่ด้วย ไปนอนไปนอน เอาละครับผมเจ้าเต่ากระดองฮะมา โอ้โห ยังไงก็ล่วงแน่นอนครับผม Indoraptor gen สอง จะตีเท่าไหร่ เอาละผมตีหมดแบบนี้สวยงามครับผมโอ้โห มาแล้วครับผม Indoraptor gen หนึ่งมาแล้ว เอาละครับผมเดี๋ยวเราเปิดด้วยท่าไม้ตายเลยครับผม ไม่มีไม่มีเก็บต่อถึงเราจะมี survive แต่เราไม่ได้ใช้แล้วครับผมการนี้ ไป นอนฟึบมาแล้วครับผมย่องเบาแล้วก็กระโดดย่ำปึ๊บปั๊บเรียบร้อย โอเคครับจบกันไปครับผม สวยงามครับผม เอาละครับผมขอให้ได้อะไรดีๆโอ้โหตาใจพี่ Indoraptor ขอให้ได้อะไรดีๆมามามา อืดโอ้ย Legendary ชูโคมีมัดครับผมทุกคน ว้าว ว้าวก็ถือว่ามาดีครับผมสำหรับชูโคมีมัด Legendary ระดับหนึ่ง <laughs> วันนี้ขอไปจริงๆครับผมโอ้โหลืมเฉยเลยครับผมยังไงคลิปนี้ก็เป็น พี วี พี ไปแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมโอ้โหเขินไม่ไหวแล้วฮะทุกคน <laughs> ไปแล้วครับผม